ขวัญหาย จดหมายของแม่ส่งมา เนื้อจดหมายเขียนว่า ทุกข์กรมเจียนบ้า หน้าฝนแล้ง ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่พอ รู้ไหมแม่เฝ้ารอ ขอน้ำใจลูกบ้าง หาสตางค์มาบ้านบ้างสิ <laughs> มาอีกแล้วข่อยพี่น้อง มาเด้อกินข้าว ข่อยกำลังกินข้าวอันกับอันซุปบักเขือพี่น้องเด้อ ซุปบักเขือ อันเหลือหัวปลาทูไว้ อันนี้ก็กินมา 7 มื้อแล้วล่ะพี่น้องเด้อ เป็นยูทูบเบอร์ยากจน ก็เลยกินนั่นหัวปลาทู 7 มื้อแล้วพี่น้อง เอา บักแตงเปี้ยงนี่ก็สองเที่ยแล้วพี่น้อง กินสองเที่ยแล้ว ว่าสิจ่งไว้เที่ยที่สาม หมดพอดี กับบักถั่วเหี่ยว ถั่วเหี่ยวพี่น้อง เอา เนี่ย อันเฮ็ดยูทูบก็บ่ได้มีวิวมีเงินเนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ก็พังแล้วนะจ๊ะ อัน มาเด้อพี่น้อง นี่ละ มาจ้ำซุปบักเขือ จ้ำเอาเด้อพี่น้อง อย่าคุยเด้อ มันสิหมด <laughs> อย่าคุยแฮงพี่น้อง ค่อยๆ จ้ำ <laughs> ค่อยๆ จ้ำกินพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมากินนำข่อย เนี่ย ยูทูบเบอร์ โอ้ บ่ดังนำเขาเทื่อเลยจ้าพี่น้องจ้า ซุปบักเขือ น้ำลายไหลวะ <laughs> จ้ำเด้อ อย่าคุยพี่น้อง มันสิหมด จ่งไว้จะกินแลงอีก แล้วก็บ่หมดให้เข้าตู้เย็นนะพี่น้องเนาะ กินหลายๆ มื้อ เฮ็ดยูทูบบ่ได้เงินนะพี่น้อง โทรศัพท์ก็แตกไปแล้ว โอ้ย แว่นตาก็ไหล มัวหมดแล้ว <laughs> วิกก็ยุ่งหมดแล้ว บ่มีเงินซื้อ <laughs> ขำว่า อ่ะ มีสะตออีก 2 เม็ด ปันกันผู้ละเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ มา มา มากินข้าวซุปบักเขือกับอัญญานะฮะ เอาพี่น้อง อันนี้จ้ำเอาเด้อพี่น้อง มันสิหมด จ่งไว้จะกินแลง <laughs> หัวปลาเค็ม <laughs> ประหยัดตัว อุ๊ย แป๊บนึงพี่น้อง จักสายผู้ใดโทรมา แป๊บนึงเด้อค่ะ ฮัลโหล เย้ นี่ละ สายพนมบ่
ฮัลโหล พี่อัญญาบ่ เจ้าโทรหาพี่ยุแล้วบ่ บอกให้เพิ่นดันข่อยนำเด้อ โอ้ย จักวิวข่อยอยู่ไสเลย เฮ็ดไปก็ได้ 30-40 วิว โอ้ย ข่อยเก็บแต่บักเขือกินเลยเด้อบาดนี้พี่น้องเลย ฝากบอกเพิ่นแหน่นำแหน่เด้อพี่ นี่ข้อยได้สิได้เก็บบักเขือกินตลอดแล้วได้บัด เฮ็ดไปยามใดก็ได้ 30-40 วิวพี่ เออ ฝากถึงเพิ่นแหน่ ให้ดันข้อยแหน่ ให้ได้จัก 100 วิวข้อยก็เอาดอก <laughs> เออ ตามนี้แหละ ฝากถึงเพิ่นแหน่ เออ โอ้ย ข้อยละงึด
ติ บักเขือใกล้สิหมดต้นแล้ว ยังก็ <laughs> ฮะ น้องอย่าปาก อย่าปาก พี่น้องอย่าปาก ข้อยก็กินแต่บักเขือกันพี่น้องเด้อ เออ ใส่น้องกินแต่บักเขือพะนะ <laughs> จังใดก็น้อง เออ บ่มีวิว โอ้ เออ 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 ว่าไป โอเค เดี๋ยวอันพี่โทรบอกให้เด้อ เออ ให้ซอยดันสายพนมมาแล้วแม่นบ่ ซ่องสายพนมมาแล้วพี่น้องเด้อ เออ อย่าลืมเข้าไปมองให้กำลังใจเรานะเด้อ บักเขือหมดต้นแล้วพะนะพี่น้อง กินแต่บักเขือบ่ได้เงิน เออ บ่ได้วิว บ่มีวิว โทรมาขอจัก 100 วิว โอ้ ข้อยก็บ่แม่นอันเจ้าจอมเนาะพี่น้อง จักข้อยสิเว้ากับพี่ยูว่าจั่งใดเนาะ เขาก็เป็นยูทูบเบอร์หน้าเฒ่ากันนะพี่น้อง <laughs> เออ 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 เอื้อยสิบอกให้เด้อล่ะ เออ แป๊บนึง เดี๋ยวเอื้อยสิโทรไปหายูทูบก่อนเด้อ เออ แม่ เห็นเราเป็นเจ้าจอมไปได้ <laughs> ก็ดูหนังจีนเยอะ <laughs> อุ้ย อย่าปากนะพี่น้อง เออ สายพนมมันสิฮู้ว่าข้อยกินบักเขือคือกันนะพี่น้อง <laughs> หัวปลาเค็มก็จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย ขาว ลูกชายใกล้หัวขวัญ มันบอกว่าแม่ แม่เป็นยูทูบเบอร์ที่ poor ที่สุดในโลกนะ เออ poor แปลว่าจนนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ เออจ้ะ ขอกราบวิงวอนให้ยูทูบช่วยเป็นแรงใจ ช่วยดันได้ไหม สัก 100,000 วิวก็พอใจ ทำมา 3 ปีไม่มีเงินแล้วจ้า ยูทูบจ้า ได้เงิน 200 กว่าๆ อัญญาคงจะไม่ไหว ไม่ไหวออกไป ยูทูบบอก <laughs> นะจ๊ะ เออ แป๊บนึงนะพี่น้อง ขอโทรหายูทูบก่อนเด้อ เออ สายพนมว่า อันโทรบอกยูทูบดันข่อยพร้อมเด้อ เอี้ยพะนะ เออ มาหาน่ะเนาะพี่น้อง เออ ดันพี่น้องพร้อมมาแล้วเนาะ เออ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อัญญาโทรศัพท์หายูทูบก่อนนะจ๊ะ <coughs> เออ เขาดีติดก็ ฮัลโหล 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 เฮียเหรอคะ ฮัลโหล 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 ทำไมไม่ว่าง ฮัลโหล ฮัลโหล พาร์ทเนอร์แก่โทรมาค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อัญญา 73 นะคะ ยูทูบเหรอคะ หนูเป็นพาร์ทเนอร์ค่ะ <laughs> พาร์ทเนอร์ยูทูบเลยค่ะ พาร์ทเนอร์ <laughs> 73 จ้า เบอร์ 73 พี่ยูลืมแล้วเหรอ พาร์ทเนอร์เบอร์ 73 แล้วก็มีน้องชายทำยูทูบด้วยนะคะ ชัยพนมมาแล้วน่ะนะ เก็บมะเขือกินหมดต้นแล้วจ้า อันอยากได้วิวจ้า อยากได้วิวนะคะ พี่น้องนะคะ ฮะ อยากได้วิวก็เฮ็ดคอนเทนต์ดีๆ พะนะ ให้ขยันลงคลิป ขยันลงคลิปแล้วป๋า ลงทุกวันเลย เออเหรอ ลงทุกวันแล้วหนู ใครจะมาดูหนูอ่ะ <laughs> คลิปมึงไร้สาระ อุ้ยป๋าช่างพูดได้ยังไงเนี่ยป๋า คลิปหนูตลกนะ หนูให้คนมีความสุขนะป๋านะ ดันหน่อยจ้ะ ป๋าช่วยดันหน่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ฮะ จ้า เบอร์ 73 ป๋าใช้งานได้ตลอดนะจ๊ะ เรียกใช้ได้นะจ๊ะ <laughs> ไม่เอาเยอะหรอกป๋านะ สักหมื่นสองหมื่นหรือว่าแสนสองแสนวิวนะ หนูไม่เอาเยอะ ค่าตัวแค่นี้ละป๋า ไม่ใช่ 10 20 30 อะป๋า อายคน <laughs> 10 20 อะไรของมึง 10 20 30 วิวนะ อายคนนะป๋า ป๋าก็ดันยูทูบเบอร์หน้าแก่หน่อยสิป๋า เอ้ย ป๋าจ๋า นะจ๊ะ ยูทูบเบอร์หน้าแก่กินซุปมะเขือจะหมดถ้วยแล้วจ้ะป๋า นะจ๊ะ <laughs> จ้า จ้า <coughs> ยังไงนะป๋า ช่องไหน ช่องอัญญา 73 จ้ะป๋า จ้า 73 จ้า เรียกใช้งานได้ตลอดนะคะป๋าขา นะจ๊ะ <laughs> จ้า ชัยมโนมาแล้วจ้า ไม่มีวิวจ้ะป๋า ไม่มีซับด้วยนะจ๊ะ ซับจางมากเลยอะ เหรียญเหลินก็ไม่ขึ้นนะป๋า ค่าตัวไม่มีเลยป๋าจ๋า โทรศัพท์ก็พังแล้ว วิกก็ไม่มีเงินซื้อ ยุ่งหมดแล้วหัวนะป๋า ไมโครโฟนก็ไม่มีนะป๋า I talk about with YouTube my friend นะ I ask for view ask for subscribe <laughs> I hello hello YouTube นะจ๊ะ จะบอส โอเคนะจ๊ะ YouTube โอเคป๋า หนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะ ป๋าช่วยอย่าลืมดันนะ ป๋าอย่าเลือกดันนะ ดันช่องเล็กช่องน้อยด้วยนะจ๊ะป๋าจ๋า อย่าเลือกดันนะ หนูก็ดันดีอยู่นะป๋านะ <laughs> ดันแล้วมาดันดอง ตี 1 ตี 2 มาปลุกน้องขึ้นมาดันนะจ๊ะ จ้าป๋า จ้า คอมเมนต์หนูก็ขยันตอบนะป๋า ดูเพื่อนด้วยนะ ว่าเขามีคอนเทนต์อะไรมั่ง หนูก็พยายามอยู่นะป๋านะ หนูก็ทำทุกอย่างอะ ดราม่า ร้องเพลง เล่นตลก ทำหมดแล้วนะป๋า จะให้หนูทำอะไรเนี่ย น้องชายก็กินมะเขือหมดต้น แล้วหนูก็จิ้มเอาเนี่ย หัวปลาทูนะป๋านะ จ้า จ้า <laughs> Love you love you ถ้าป๋าไม่ดันก็คงไม่ไหวอีก ต่อไป ชื่อก็คงหล่นหาย อัญญา 73 ก็คงจากลา ไม่เด่นไม่ดัง ยูทูบไม่ดันช่องก็ไม่มี แม้แต่วิวก็หาไม่เจอ ว่าซับสไครบ์นั้นหล่นหายทุกวันทุกวัน พี่น้องช่วยกดให้ หายไปวันละสามสี่คน โปรดช่วยหน่อยเถอะ ขอให้ล้านวิวให้ดันเปรี้ยงเปรี้ยง มาช่วยมาดันยูทูบจ้า พี่น้องหลายคนหลายล้านชีวิตนั้นรอแรงใจ รอยูทูบดันให้ มีวิวมากมาย ซับนั้นคงมี ได้เรียนพอกินนะ ได้ซื้อมะเขือซื้อวิกใหม่ๆ ไมโครโฟน 3 ปี 4 ปี ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยป้า ป้าโปรดเมตตาช่วยดันน้องเก่าน้องใหม่ อย่าเลือกดันแต่ช่องใหญ่ๆ เขานั้นมีทรัพย์มากมายก่ายกอง ยูทูบคนจนขอร้อง